เกมมรณะที่ตัดสินว่าจะอยู่หรือตาย เสียงการลั่นไกที่ดังไปถึงขั้วประสาท คือตัวตัดสินของลมหายใจที่มีอยู่ หนึ่ง สอง และ สาม เสียงสัญญาณมรณะที่เริ่มขึ้น เราจะชนะเกมมรณะนี้กันได้อย่างไร พบกับเรื่องราวในวันนี้ครับ Squid Game Russian Roulette กลโกงเกมมรณะครับผมเพิ่งจบกันไปได้ไม่นานครับสำหรับภาคต่อของ Squid Game เกมลุ้นตาย เป็นซีรีส์เกาหลีแนวระทึกขวัญเอาชีวิตรอดที่ทุกคนรอคอยครับ ซึ่งเป็นภาคต่อจากซีซั่นแรกที่โด่งดังไปทั่วโลก ซีซั่นนี้ยังคงเล่าเรื่องราวของผู้เล่นที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อแลกกับเงินรางวัลมหาศาล แต่จะเน้นไปที่การต่อสู้ของซองกีฮุนครับ รับบทโดยคุณอีจองแจครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในซีซั่นสองนั้นเกิดขึ้นประมาณ สาม ปีหลังจากซีซั่นแรกครับ โดยที่ใน Squid Game ภาค สอง นี้จะเล่าถึงเรื่องราวของเกมมรณะที่เกิดขึ้น เล่าต่อจากซองกีฮุนครับ ผู้เล่นหมายเลข สี่ห้าหก ชนะเกมและได้รับรางวัล สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ล้านวอนครับ โดยประมาณแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทครับ เขาได้ใช้เวลาอยู่หลายปีพยายามโค่นล้มองค์กรที่อยู่เบื้องหลังเกมนี้ โดยเริ่มต้นจากการตามหาชายที่ชักชวนคนมาเล่นเกมครับ ด้วยการเล่นทักจี รับบทโดยกงยูครับ หรือ dealer ของเรานี่เอง แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นอย่างที่กีฮุนคิดครับ ทำให้เขาต้องกลับเข้าไปในเกมมรณะอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายแล้วเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ เกมนี้จะจบลงอย่างไร หรือแท้จริงแล้วสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิด ก็ต้องไปติดตามชมใน Squid Game สอง ได้ที่ Netflix กันได้เลยนะครับ แต่ส่วนที่น่าสนใจของผมมันอยู่ในตอนแรกของซีซั่นสอง นี้ครับ กับการเดิมพันด้วยชีวิตที่ดูเหมือนว่าจะดิบกว่า โหดกว่า และสยองกว่า มันจึงนำเรามาสู่เรื่องราวในวันนี้ครับ เราจะชนะเกมมรณะนี้กันได้อย่างไร เกริ่นมาพอสมควรครับ อ๋อ แล้วคลิปนี้เนื้อหาจะเปิดเผยส่วนสำคัญของ Squid Game สอง นะครับ หากท่านผู้ชมยังไม่ได้ชมซีรีส์หรือต้องการที่จะชมก็เลี่ยงการรับชมคลิปนี้ไปกันก่อนนะครับ แต่ถ้าใครที่เข้ามาดูกันแล้วและอยากจะชนะเกมนี้ไปด้วยกัน งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับผม เรื่องเริ่มต้นด้วยการตามหาโบรกเกอร์ของ Squid Game ครับ ที่รับบทโดยกงยู พนักงานขององค์กรที่แต่งตัวคล้ายเซลแมนทำหน้าที่รับสมัครผู้เข้าร่วมเกมครับ แต่คนที่ซงกีฮุนได้จ้างให้มาตามหา dealer หน้าหล่อของเรานั้นก็พลาดท่าครับทำให้เขาต้องเล่นเกมมรณะอย่างเลี่ยงไม่ได้ Russian Roulette บวกกับเป่ายิงชุบสองลบหนึ่งขอเริ่มต้นกันที่ตัว Russian Roulette กันก่อนนะครับ ซึ่งในเกมมรณะนี้จะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบครับ ในรูปแบบแรกนั้นจะไม่มีการหมุนลูกโม่ใหม่ครับ จะเป็นช่วงที่ซงกีฮุนต่อสู้กับ dealer ของเรานะครับ และในแบบที่สองครับที่เรากำลังชมอยู่ณตอนนี้คือการหมุนลูกโม่ใหม่ทุกครั้งที่เหนี่ยวไก คือการต่อสู้ระหว่างเหยื่อที่โดนจับมาทั้งสองคนครับ ซึ่งในเกมครั้งนี้ dealer ของเราได้ใช้แบบที่สองครับหมุนลูกโม่ใหม่ทุกครั้งที่เหนี่ยวไก ลักษณะของการใส่กระสุนหนึ่งนัดในลูกโม่นั้น ผู้เล่นแต่ละคนจะหมุนลูกโม่ใหม่ทุกครั้งก่อนเหนี่ยวไก ซึ่งลำดับในการเล่นนั้นไม่มีผลต่อความน่าจะเป็นที่จะแพ้ในแต่ละครั้งนะครับ แต่ความน่าจะเป็นที่จะแพ้ในการเหนี่ยวไกแต่ละครั้งนั้นจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ผมจะทำให้เห็นภาพชัดๆคือ การเหนี่ยวไกครั้งที่หนึ่งครับจะเป็นอัตราหนึ่งในหกคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ สิบหกต่อเจ็ด และครั้งที่สองคือหนึ่งในห้า ห้า ถ้าไม่โดนในครั้งแรกโอกาสจะโดนในครั้งที่สองก็จะเพิ่มขึ้นครับเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และครั้งที่สามเป็นหนึ่งในสี่ก็จะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงครั้งที่หกซึ่งมีโอกาสทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแสดงว่าถ้าเราเริ่มก่อนเปอร์เซ็นต์นั้นก็อาจจะน้อยตามครับหรืออาจจะมีโอกาสรอดมากกว่าก็เป็นไปได้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้คำนึงถึงการหมุนน้ำหนักและแรงเหวี่ยงมันยังมีอีกหลายปัจจัยครับที่เกมมรณะนี้ยังไงก็มีโอกาสรอดที่ลิบหลี่อยู่ดีครับแต่ในเรื่องราวครั้งนี้ครับมันมีการเป่ายิงฉุบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งมันจะเป็นการเป่ายิงฉุบสองลบหนึ่งก็คือการเลือกว่าจะออกอะไรมาสองอย่างครับเราจะเห็นการออกของอีกฝ่ายและเลือกว่าจะออกอะไรค้อนกรรไกรหรือกระดาษเพื่อมาชนะเกมนี้ครับในส่วนนี้เองผมก็สงสัยว่าตัวละครของเรานั้นและก็คิดไปด้วยตอนดูนั้นถ้าเราออกซ้ำกันนั้นเราจะเสียเปรียบมากกว่าตัวเลือกอื่นไหมผมได้ไปพิสูจน์มาให้แล้วครับในทางทฤษฎีแล้วการคำนวณทางคณิตศาสตร์ครับการออกสัญลักษณ์ซ้ำหรือต่างกันนั้นก็ไม่มีผลต่อการชนะในแต่ละครั้งครับโอกาสชนะยังคงเป็นหนึ่งในสามหรือประมาณ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีครับอันนี้ต้องบอกกันก่อนว่าในกรณีที่ไม่เห็นมือของคู่ต่อสู้นะครับแต่มันก็ไม่ใช่ในซีนนี้ครับในซีนนี้กรณีของคู่ต่อสู้นั้นจะเห็นมือทั้งสองข้างของคุณก่อนที่จะเลือกมือมาต่อสู้โอกาสชนะของคุณจะไม่ใช่หนึ่งในสามอีกต่อไปเพราะคู่ต่อสู้จะมีข้อมูลของคุณและได้เปรียบในการตัดสินใจครับการวิเคราะห์โอกาสชนะนั้นเพื่อจะให้เข้าใจง่ายที่สุดผมจะสมมุติว่าคุณและคู่ต่อสู้มีตัวเลือกอยู่สามแบบค้อนกรรไกรและกระดาษกรณีที่คุณออกค้อนค้อนกรรไกรกรรไกรและกระดาษกระดาษคู่ต่อสู้จะรู้ทันทีว่าคุณมีตัวเลือกเดียวและจะเลือกมือที่ชนะคุณได้เสมอครับทำให้โอกาสชนะของคุณนั้นเป็นศูนย์กรณีที่เราออกผลลัพธ์ที่แตกต่างกันระหว่างมือสองข้างครับเช่นกรรไกรค้อนกรรไกรกระดาษหรือค้อนกระดาษคู่ต่อสู้ก็อาจจะได้เปรียบบ้างหรือไม่ได้เปรียบเลยเพราะพวกเขาต้องเลือกมือข้างใดข้างหนึ่งเพื่อที่จะชนะคุณหรือเลือกมือที่จะทำให้เสมอก็เป็นได้ครับการคำนวณโอกาสชนะแบบละเอียดครับเราจะพิจารณาจากทุกกรณีที่เป็นไปได้โดยสมมุติว่าคุณจะออกมือที่แตกต่างกันโดยที่ออกซ้ำจะมีอยู่ทั้งหมดหกกรณีครับในแต่ละกรณีคู่ต่อสู้จะมีสามตัวเลือกครับในการเลือกมือออกมาสู้กับมือแต่ละข้างของคุณครับทำให้เกิดกรณีทั้งหมดอยู่ห้าสิบสี่กรณีครับหกคูณสามคูณสามเท่ากับห้าสิบสี่กรณีถ้าเราวิเคราะห์กันแต่ละกรณีจำนวนที่คุณจะชนะเสมอและแพ้นั้นทำเช่นนี้ในทุกกรณีจะพบว่าโอกาสที่คุณจะชนะนั้นน้อยมากครับหรือแทบจะเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้ถ้าคุณนั้นออกซ้ำอยู่ตลอดครับเพราะคู่ต่อสู้คุณสามารถเลือกมือที่ชนะคุณได้เสมอในกรณีที่คู่ต่อสู้เห็นมือทั้งสองข้างของคุณก่อนโอกาสชนะของคุณก็จะไม่ใช่หนึ่งในสามอีกต่อไปแต่จะลดลงอย่างมากในทุกๆครั้ง หรือจะเป็นศูนย์ในกรณีที่คุณออกมือซ้ำ สิ่งสำคัญที่สุดคือการหลีกเลี่ยงการออกมือซ้ำ และพยายามใช้กลยุทธ์วิธีอื่นๆ เช่นการหลอกล่อหรือการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์อย่างรวดเร็ว เพื่อเพิ่มโอกาสในการชนะ แต่ก็คงยากอยู่ครับ การคำนวณนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการที่คู่ต่อสู้เห็นมือของคุณก่อน และคุณเห็นมือของคู่ต่อสู้ก่อนทำให้ทั้งคู่นั้นเสียเปรียบอย่างมากในการเป่ายิงฉุบรูปแบบนี้ ถ้าออกมือซ้ำโอกาสชนะเท่ากับศูนย์ครับ เพราะคู่ต่อสู้จะรู้ว่าคุณเลือกอะไร ซึ่งถ้าออกมือต่างกันโอกาสชนะก็อาจจะมีมากกว่านะครับ โอกาสชนะของเราก็จะกลายเป็นหนึ่งต่อสามขึ้นมาครับ แต่หลักสำคัญของการเป่ายิงฉุบก็คือ โอกาสชนะหรือแพ้มันจะไม่ได้นับเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แต่จะเป็น ห้าสิบ ในขณะที่คู่ต่อสู้ของคุณมีโอกาสชนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสเสมออีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การเลือกก็มีผลครับ การเลือกของคุณจะส่งผลต่อผลลัพธ์โดยตรง เช่นถ้าคุณเลือกค้อนอย่างเดียวเลย คุณก็จะแพ้คู่ต่อสู้ที่ออกกระดาษเสมอ การสุ่มเลือกครับ เนื่องจากคุณไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้จะเลือกอะไร และการสุ่มเลือกอย่างชาญฉลาดก็เป็นกลยุทธ์ที่น่าจะดีที่สุดครับ หรือถ้าคุณสังเกตเห็นว่าแนวโน้มบางอย่างจากคู่ต่อสู้ ก็สามารถนำมาประกอบในการตัดสินใจได้นะครับ แสดงว่าการเป่ายิงฉุบในเกมนี้ยังคงเป็นเรื่องรองจากกระสุนที่อยู่ในลูกโม่ครับ กระสุนที่อยู่ในลูกโม่โอกาสรอดหนึ่งในหกนั้น ในการเพิ่มกระสุนเข้าไปอีกห้านัด และลูกโม่ที่ว่างเปล่าหนึ่งนัดนั้นก็กลายเป็นตัวเลขที่น้อยนิดมากสำหรับการรอดชีวิตครับ การเพิ่มกระสุนของ dealer เป็นตัวยืนยันได้ว่าเกมนี้มีคนตายแน่นอนครับ ถ้าตามเนื้อเรื่องและสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะทางไหนศัตรูที่แท้จริงของเราก็คือ dealer หน้าหล่อกงยูของเรานี่แหละครับ งั้นเราขอไปสู่เกมที่สองของ dealer กันดีกว่าครับ นั่นคือ Russian Roulette แบบที่ไม่มีการหมุนลูกโม่ใหม่ คุณกีฮุนและ dealer ของเราต่างต่อสู้ด้วยการเสี่ยงดวงต่อสู้กับความตายด้วยกระสุนปืน นอกจากการแสดงน้ำดีของพระเอกรูปหล่อกับการที่เป็นตัวร้ายอย่างสุดโต่ง ผมต้องยอมรับเลยว่าการแสดงของกงยูนี้เหนือชั้นมากครับ กับความรู้สึกส่วนตัวที่ได้ทั้งความสนุกความดิบเถื่อน ดูเป็นการเสี่ยงกับความเป็นและความตาย ได้แง่คิดกับการเชือดเฉือนคำพูดระหว่างตัวเอกทั้งสองคน ผมยกให้ซีนนี้เป็นหนึ่งในซีนที่ดีที่สุดของ Squid Game ก็ว่าได้ครับ เราขอกลับมาที่ตัวเกมของเราครับ ในรูปแบบเกมครั้งนี้คือการไม่หมุนลูกโม่ใหม่ ผู้เล่นแต่ละคนจะมีโอกาสหนึ่งในหกที่จะเจอลูกกระสุน อันนี้ผมขอยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่มีผู้เล่นทั้งหมด หก คน และทุกคนต้องยิงทีละนัด ผู้เล่นแต่ละคนมีโอกาสหนึ่งในหกที่จะเจอลูกกระสุน ผู้เล่นคนแรกมีโอกาสหนึ่งในหกที่จะแพ้และต้องเล่นต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเกมครับ ผู้เล่นคนสุดท้ายคือครั้งที่หก ถ้าเกมนั้นดำเนินมาถึงเขา เขาจะแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะกระสุนต้องอยู่ในช่องที่เหลือนั้นครับ แต่เขาอาจจะไม่ต้องเล่นเลยถ้าคนก่อนหน้าเขาเจอกระสุนก่อน ข้อได้เปรียบของการเป็นคนสุดท้ายนั้น เมื่อไม่มีการหมุนลูกโม่ใหม่ จะวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องว่าคนสุดท้ายอาจจะได้เปรียบและเสียเปรียบในเวลาเดียวกันครับ ถ้าไม่มีกระสุนยิงออกมาเลย รับประกันว่าคุณแพ้แน่นอน แต่ถ้ามีกระสุนออกมาก่อน ยังไงคนที่เลือกคนสุดท้ายก็มีสิทธิ์รอดมากกว่าครับ เมื่อไม่มีการหมุนลูกโม่ใหม่ โอกาสที่เกมจะดำเนินมาถึงคุณ โดยที่คนอื่นไม่เจอกระสุนก่อนก็จะเป็น ห้าต่อหก สี่ต่อหก สามต่อหก สองต่อหก และ หนึ่งต่อหก หรือประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยมากครับ ถึงแม้โอกาสที่เกมจะมาถึงคนสุดท้ายจะน้อย แต่ถ้ามาถึงแล้วโอกาสแพ้ของคนสุดท้ายก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยสรุปแล้วถ้าไม่มีการหมุนลูกโม่ใหม่ การที่เป็นคนสุดท้ายจะมีโอกาสเสี่ยงน้อยกว่า เพราะมีโอกาสสูงที่เกมจะจบก่อนที่จะถึงตาของคุณครับ อันนี้ในกรณีที่มีผู้เล่นทั้งหมด หก คนนะครับ แต่ใน Squid Game นี้ครับ มันเล่นแค่ สอง คนใช่ไหมครับการวิเคราะห์ Russian Roulette แบบ สอง คนครับ ในกรณีที่มีผู้เล่นเพียง สอง คน ไม่ว่าใครจะเริ่มเกมก่อน โอกาสทางทฤษฎีคือ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ ครับ แต่การวิเคราะห์เกี่ยวกับการกระจายของลูกกระสุนก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับ หลังจากการหมุนลูกโม่ กระสุนจะอยู่ในตำแหน่งเลขคี่หรือเลขคู่ โอกาสทั้งสองแบบนั้นก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะอยู่ในช่อง หนึ่ง สาม ห้า หรือจะเป็น สอง สี่ หก มันก็มีโอกาสได้ทั้งคู่ครับ ถ้ากระสุนอยู่ในตำแหน่งเลขคี่ ผู้เล่นคนแรกที่เหนี่ยวไกก็จะเจอลูกกระสุนครับ ถ้ากระสุนอยู่ในตำแหน่งเลขคู่ ผู้เล่นคนที่สองที่เหนี่ยวไกก็จะเจอลูกกระสุนครับ แต่ในซีนนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่ากระสุนนั้นอยู่ในตำแหน่งเลขคู่ครับ ทำให้ dealer ของเราต้องพบกับจุดจบกับเกมที่ตัวเองเป็นคนสร้างขึ้น อุดมการณ์ของหมารับใช้อันแน่วแน่นั้นสำคัญกว่าชีวิตที่มีค่าของตัวเอง ดังนั้นครับไม่ว่าใครจะเริ่มก่อน โอกาสสุดท้ายขึ้นอยู่กับการกระจายของลูกกระสุนนั้นก็มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ดีครับ แต่สิ่งที่แตกต่างระหว่างการหมุนตลอดทุกครั้งกับการหมุนครั้งเดียวก็คือการหมุนครั้งเดียวนั้นความน่าจะเป็นที่จะแพ้นั้นจะลดลงเรื่อยๆครับ ส่วนการหมุนทุกครั้งนั้นความน่าจะเป็นที่จะแพ้นั้นจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมากกว่าครับ การวิเคราะห์ของผมนั้นแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างการหมุนลูกโม่ใหม่ทุกครั้งกับการไม่หมุนเลย และยังชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการกระจายลูกกระสุนครับ ในกรณีที่มีผู้เล่นสองคน การไม่หมุนลูกโม่ใหม่เลยทำให้ผู้เล่นคนสุดท้ายมีความเสี่ยงน้อยกว่านั้นก็ดูจะไม่ใช่ทฤษฎีที่จะเป็นไปได้เสมอไปครับ ในกรณีที่มีผู้เล่น หก คนครับ การไม่หมุนลูกโม่ใหม่เลยทำให้ผู้เล่นคนสุดท้ายก็มีความเสี่ยงน้อยกว่าอยู่ดีครับ แต่มันก็ไม่เสมอไปนะครับ ในกรณีที่มีผู้เล่น สอง คนครับ โอกาสสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับการกระจายของลูกกระสุน ซึ่งมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ดีครับ ข้อสรุปของในเรื่องราวนี้ครับ เป่ายิงชุบสองลบหนึ่งนั้น การออกซ้ำกันทั้งสองข้าง เปอร์เซ็นต์ชนะก็เท่าเดิมอยู่ดีครับ ทางเลือกที่ดีที่สุดคือการสุ่มโดยที่ไม่ซ้ำกันอาจจะมีโอกาสและตัวเลือกที่มากกว่าครับสำหรับเป่ายิงชุบสองลบหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องของกระสุนในกรณีที่เราเลือกได้ ถ้าเล่นแบบกลุ่มตัวเลือกที่ไม่เริ่มก่อนนั้นก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่มีโอกาสรอดมากที่สุดนั่นเองครับ แต่ถ้าหากเป็นการดวลหนึ่งต่อหนึ่งแล้วแล้วก็ไม่ว่าใครจะเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังความตายก็มาถึงอยู่ดีครับ และผมขอแถมอีกเกมหนึ่งที่ผมสนใจเป็นอย่างมากครับ ถ้าเลือกระหว่างขนมปังหรือลอตเตอรี่คุณจะเลือกอะไร สิ่งที่ dealer ของเราทำคือการยื่นของสองสิ่งนี้ให้กับคนไร้บ้านเลือกระหว่างขนมปังและลอตเตอรี่ครับ เลือกอย่างแรกคือขนมปังก็อาจจะคลายหิวได้หนึ่งมื้อ เลือกอย่างที่สองถ้าหากถูกรางวัลก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตได้เลย แต่เราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากที่จะถูกหวยใช่ไหมล่ะครับ ถ้ามองในมุมของผมเอง ขนมปังก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ช่วยที่ทำให้หายหิวได้สักหนึ่งมื้อ แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนเราแต่อย่างใดเลย แต่ถ้าหากเลือกลอตเตอรี่แล้วความเป็นไปได้ถึงจะน้อยนิดมาก แต่มันก็สามารถเปลี่ยนสถานะของเราได้เลยนะครับ การที่เราเห็นในซีนนี้คนเลือกลอตเตอรี่มากกว่าขนมปังนั้นจึงไม่แปลกสักเท่าไหร่ครับ การเลือกลอตเตอรี่ทำให้คนไร้บ้านรู้สึกมีความหวังมากกว่าขนมปัง คนส่วนใหญ่จึงเลือกสิ่งนี้ครับ ผมไม่ใช่คนที่ทิ้งขนมปังพวกนี้ พวกคุณต่างหากที่ทิ้งโอกาสพวกนี้ ซีนระเบิดอารมณ์ที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม บวกกับผมเองที่ชอบกงยูอยู่ด้วยแล้ว การแสดงซีนนี้ถือว่าแสดงออกมาได้อย่างบ้าคลั่งมากเลยครับ แต่ท้ายสุดแล้วไม่ว่าจะเลือกทางไหน ผมก็ไม่เห็นผลโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปได้เลย การไม่เลือกจะดีกว่าหรือเปล่า หรือการเลือกนั้นอย่างน้อยก็ได้เลือกอะไรสักอย่าง ไม่ว่าในแง่มุมไหนก็ดูน่าสนใจไปหมด แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ตอนนี้ในมือของผมมีขนมปังกับลอตเตอรี่ เลือกได้อย่างเดียวนะครับ คุณจะเลือกอันไหน ขอบคุณที่แวะเข้ามาฟังเรื่องราวต่างๆ ที่ช่องเล็กๆของพวกเรานะครับ ที่ชอบพูดคุยสามารถพูดคุยหรือแนะนำเรื่องราวต่างๆ ได้ที่ในช่อง iTalk ได้เลยนะครับ เพราะการพูดคุยเป็นเรื่องที่สนุก และก่อนจากลากันไปเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมมรณะนี้กันบ้าง หรือว่าอยากให้ผมเล่าเกมมรณะเรื่องไหนๆกันบ้าง สามารถพูดคุยได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอไปพักสมองจากเกมงงๆแบบนี้กันก่อนนะครับ ขอบคุณครับ